เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมเอามาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เหมาะทำเป็นบ้านพักตากอากาศด้านหลังติดน้ำด้วยตัวบ้านสวยงาม บนพื้นที่ สามร้อยแปดสิบแปด ตารางวาครับ เกือบไร่เลยทีเดียว เป็นสไตล์ยุโรปกึ่งล้านนาครับ มีสองชั้น บ้านไม้สักขนาด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง ด้านหลังติดน้ำด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้เยอะครับ เป็นธรรมชาติแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นเอง ไฟฟ้าประปาสะดวกครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ ด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร หลัง สี่สิบ เมตรครับ ซ้ายขวาข้างละ สี่สิบห้า เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยสามสิบห้า เมตรครับ เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกชิ้นเลยนะครับ ทำจากไม้สักทองครับ อย่างดี แข็งแรงทนทาน ภายในพื้นที่ก็มีผลไม้นะครับ อย่างเช่น ลิ้นจี่ จำปี มะม่วงนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่าง การเดินทางสะดวก ใกล้ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ห่างจากถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าหก เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้น้ำตกแม่สาแค่ หนึ่งจุดแปด กิโล ใกล้ม่อนแจ่ม สิบหก กิโล ห่างจากตัวอำเภอแม่ริม หกจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ ยี่สิบ กิโล เหมาะทำบ้านพักตากอากาศ บ้านพักผ่อนหย่อนใจครับ ใกล้น้ำตก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ เก้าล้านเจ็ดแสนบาท บ้านพักตากอากาศพื้นที่หนึ่งไร่ครับ หลังติดน้ำ ห่างแหล่งท่องเที่ยวแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ